นะครับ DC เจ็ดสิบ จี นะครับ ขยายปาก เก้าสิบห้า นะครับ ทดสอบให้พี่น้องในเมืองนะครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องมาเล็ก ชาแนลนะครับสิพามาชมรถ DC เจ็ดสิบ จี พัดนะครับของร้าน บี พี Tractor นะครับ คันนี้สายบิวต้องดูนะครับ คันนี้ขยายปากเรียบร้อยนะครับ ขยายปากข้างหนึ่งครับ ขยายปากข้างหนึ่ง นะครับ เกียวดัน ข้อสปริงเรียบร้อยนะครับ เกียร์ดันคอสปริงเรียบร้อยนะครับ นี่ครับข้อสปริงครับสมๆนะครับ นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับ ครับมาเมืองช่วงล่างครับ มาดูช่วงล่างนะครับ นี่ครับ ดูเลยนะครับ เนียบๆเลยนะครับ ทำสีให้ใหม่นะครับคันนี้ คันนี้ก็สภาพสวยนะครับ สภาพสวย นะครับเบิ่งรอบๆคันนะครับ ชมรอบๆคันนะครับ นะครับ ข้างหลังโอ้ เนียบนะครับ นะครับคันนี้ทำสีให้ใหม่สายวิวต้องมาชมนะครับ สนจิตสนใจมาเมืองรถใดนะครับ ที่ร้าน บี พี Tractor นะครับ มาเมืองตู้นวดครับ เอส มาชมตู้นวดนะครับ นี่นะครับ ตะแกรงดีนะครับเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่อย่างงามอย่างสวยเลยครับ นี่ครับ ซี่ เปลี่ยนใหม่เลยครับ ไม่ขาด คันนี้เกียร์ดีเครื่องดีนะครับ มาชมเกียร์นะครับไม่เยิ้มนะครับไม่เคยขัน นี่ครับ เกียร์ดี นะครับ เกียร์ดีเครื่องดีนะครับเดิมๆนะครับคันนี้ สภาพเดิมๆครับมาเมืองชมโมกะ รถปีหกสองนะครับคันนี้ คันนี้รถปีหกสอง นะครับ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับชั่วโมงครับ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ นะครับรถสวยนะครับ สนสนใจกับมาชมรถได้นะครับ ที่ ร้าน บี พี Tractor อำเภอชุมพลบุรีนะครับหรือโทรสอบถามนะครับ กับเสี่ยชัยได้ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หก หก สาม สี่ สี่นะครับ นะครับสวยอยู่ครับ นะครับทดสอบให้ดูนะครับ นะครับ DC เจ็ดสิบ จี นะครับขยายปากเก้าห้านะครับ ทดสอบให้พี่น้องในเมืองนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ นี่ครับ นะครับสนใจสนใจก็มาชมรถได้นะครับที่ร้าน บี พี Tractor อำเภอชุมพลบุรีนะครับ นะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่ง นะครับให้ช่อง บ่าวเล็กนะครับเด้อ ขอบคุณครับ